สวัสดีครับมาพบกับหรั่งพระนคร Official นะวันนี้เนี่ยผมอยู่กับแขกสุดพิเศษแน่นอนนะ เบลน้องเบลโซฮอต
ใช่ค่ะ
ทุกคนอาจจะเห็นน้องเบลผ่านรายการไม่ว่าจะเป็นรายการของพี่หนุ่ม
ค่ะ
รายการมากมายฮะ
ใช่ค่ะ
น้องเบลคือสาว ประเภทสอง
ใช่ค่ะ
ทั้งเสียงทั้งรูปร่างทุกอย่างผู้หญิงเลย
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
สาวประเภทสองค่ะ
ถามก่อนเสียงผู้หญิงเนี่ยทำมาไหม
ไม่ได้ทำค่ะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
พระเจ้าสร้างมาเสียงนี้เลย
พระเจ้าสร้างมาเสียงนี้เลยค่ะ
โอ้โหเอา น้องเบลติดอยู่ในเรือนจำ
ค่ะ
ที่ไหนนะครับ
ฝั่งธนพิเศษธนบุรีค่ะ
พิเศษธนบุรีพ้นโทษมาแล้วประมาณสักกี่ปีเนี่ย
อูหลายปีอยู่นะคะเพราะว่าได้อภัยโทษปี 2558 ของสมเด็จพระเทพค่ะ
58ก็ตอนนี้ก็โอ้7-8 ปี
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะถามเรื่องในเรือนจำเรื่องลึกๆถามได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ทุกเรื่องเลย
โอ้สู้เลยนะแต่เอาข้างนอกก่อน
สู้ ได้ค่ะ
คือหมายความว่าเป็นสาวประเภทสองตั้งแต่ข้างนอกเนี่ยคือทำคดีอะไรอ่ะ
อืมคือตอนนั้นนะก่อนที่เบลจะเข้าไปข้างในนะคะก็คือตอนนั้นนะมันเริ่มมีแบบว่า Facebook ให้ทำเพจได้ทำอะไรพวกเนี้ยได้เราก็เลย ขายของกับแฟนเราขายโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือแฟนหนูว่าเขาก็ไปแจ้งความว่าหนูว่าไม่โอนเงินเข้าบัญชีเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่า
อ๋อ
บางทีอ่ะถ้าสมมุติว่าแต่ก่อนเนี้ย iPhone เวลามันเข้ามาขายอ่ะเราก็ต้องไปซื้อเครื่องหิ้วที่สิงคโปร์ที่อะไรเงี้ยเอามาขายในไทย แล้วเขาก็ไปแจ้งความว่าเหมือนหนูยักยอกเงินไปแล้วก็ไม่โอนเงินเข้าบัญชีให้เขาอะไรเงี้ย หนูก็เลยโดนข้อหาแล้วก็ติดคุกค่ะ
อ๋อนี่คือต้นเรื่องของคดี
ใช่
งั้นถามย้อนกลับอีก
ค่ะ
เล่นยาไหมครับ
ไม่เล่นค่ะ แต่เคยกินเขาเรียกอะไรนะยาเมาอ่ะแมวกระเทยก็จะเรียกว่าแมวแต่คือถ้าทางการแพทย์เขาน่าจะเรียกอับ
ไม่ เม็ดสีอะไร
เม็ดสีม่วง
เม็ดสีม่วงและโซแลม
โซแลมเออกระเทยเขาจะเรียกแมวตบแมวใช่แต่ก่อนคือหูหนูขาดไม่ได้เลยแต่ก่อนก็คือตบแมวตลอด
ก็ ผมก็กินอยู่ <laughs> อ่า
ใช่
คือ กินยาประเภทนี้เป็นหลักเลย
ใช่กินทุกวันทุกวันแต่ก่อนเริ่มจากเม็ดสีเหลืองก่อนแล้วมันก็ไปเปลี่ยนเป็นเม็ดสีชมพูแล้วก็เป็นเม็ดสีม่วง
ทุกวัน เมื่อก่อนเป็นชมพูแล้วก็ตามมาม่วง
ใช่ ชมพูแล้วก็ม่วง
อ่ะงั้นต้องถามย้อนกลับไปเดี๋ยวตั้งแต่เด็กๆเลยคือเป็นผู้หญิงแบบชอบเป็นผู้หญิงเป็นกระเทยตั้งแต่เด็กเลย
คือแต่ก่อนอะแม่รู้แล้วแหละว่าเราอะเป็นกระเทยแต่คือพ่อเราอะรับไม่ได้
อืม
เออพ่อรับไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วผลสุดท้ายเขาก็ เหมือนแบบก็ต้องทำใจยอมรับให้ได้อะเออหนูก็เลยแบบเขาก็ยื่นข้อเสนอมาว่าเออให้ตั้งใจเรียนนะอะไรเงี้ยอย่าติดยา
อ่ะผมขอย้อนกลับไปเลยนะขยี้นิดนึงอย่าว่ากันเผื่อครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งเนี่ยอาจจะมีลูกที่เป็นแบบนี้
อืมค่ะ ค่ะ อือฮึ
คุณพ่อรับไม่ได้เนี่ยเขาทำอะไรกับเราบ้างจนนี้เรารู้สึกว่า
โห ก็คือพ่อหนูอะ ทุกอย่างเลยตีเตะสารพัดเลยอะไรอย่างเงี้ยโดนมาหมดแล้วอะ
อืม
ใช่คือแบบพ่อรับไม่ได้แต่ทำยังไงอะหนูเลือกเกิดไม่ได้อะ
อืมคือหมายความว่าเกิดมาตั้งแต่เด็กเนี่ยก็รู้สึกชอบผู้ชายอยู่แล้ว
ใช่ รู้สึกชอบผู้ชายแล้วแต่ก่อนอ่ะมันจะมีรายการจดหมายเหตุกรุงศรีอ่ะ
อ่า
หนูก็จะไปเอาผ้ามาโพกหัว
อืม
แล้วก็ลำอะไรเงี้ยเออแม่ก็รู้แม่ก็รับได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้าสาวก็รู้เพราะว่าไปเอาลิปสติกเขามาทาปากเอามาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณอายุเท่าไหร่พอจำได้คร่าวๆไหม
อืม2-3 ขวบ
อ๋อตั้งแต่เด็กก็คือเรารู้
ก็ ออกลายแล้วอะค่ะใช่
ออกลายแล้ว อ่ะฝากที่หนึ่งสมมติถ้าเกิดครอบครัวไหนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีลูกเป็นลักษณะแบบเนี้ยอยากจะพูดอะไรย้อนอดีตไปอะเผื่อ
ได้ ก็คือหนูว่าสมัยเนี้ยสังคมอ่ะเปิดกว้างแล้วก็
อืม
LGBTQ ทุกคนน่ะก็คือทุกคนมีความสามารถหมดแบบว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่เปิดใจยอมรับแล้วก็คุยกับลูกไปเลยตรงๆเพราะว่า
อืม
เบลคิดว่าสมัยนี้แล้วนะคะ มันควรที่จะเปิดกว้างหลากหลายทางเพศแล้วก็
อืม
แนะนำสนับสนุนเขาไปในทางที่เขาชอบดีกว่าเพราะว่าลูกอ่ะเลือกเกิดไม่ได้ในฐานะที่หนูเป็นลูกอ่ะ
อืม
หนูก็เลือกเกิดไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครอยากเกิดมาเป็นกระเทยแบบหนูหรอกถ้าเลือกเกิดได้นะคะ ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนเข้าใจลูกๆเปิดอกคุยกันดีกว่าค่ะ
อืม หรือถ้า จะมาพูดคุยหรืออะไรเนี่ยมันต้องมีวิธีที่ดีกว่านั้น
ใช่ต้องมีวิธีที่ดีกว่านั้นเพราะว่าหนูว่าสมัยก่อนก็คือโดนพ่อตีพ่อกระทืบพ่อเตะเลยนะโอ้พ่อรับไม่ได้
วัดนี้เลยฮะโอ้โหเออ
ใช่ เกือบตกบันไดอ่ะ
เออเออเข้าใจได้เข้าใจได้ถ้าเกิดยุคใหม่เนี่ยก็คือชงใช้ความรักเข้าไป
อ่าใช
ผมว่าใช้ความรักใช้การดูแลก็จะเป็นสิ่งที่ดีอันนี้เป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์นะฮะอ่ะ
่ ใช่ค่ะ
พอหลังจากนั้นมาเนี่ยผลกระทบของครอบครัวมีไหมหรือไม่เกี่ยว
ผลกระทบของครอบครัวไม่มีเพราะว่าแม่รับได้แล้วพอมาตอนเรียนปวชแล้วพ่อก็ทำใจยอมรับ
อืม อ่างั้นแสดงว่าน้องเบลเนี่ยก็เรียนจบ
ปวช
จบแค่ปวช
แล้วก็ไปต่อมหาลัย
อืม
สยาม แล้วก็ไม่จบ
เรียนไม่จบสยาม
ใช่
เรียนไม่จบก็คือออกมาเจอแฟนคนนี้แล้วก็ทำ
ไม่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 ตอนนั้นเจอแฟนอีกคนนึงแต่ว่าคนนี้มาเจอทีหลังเพราะว่ารู้จักกันใน
โทรศัพท์ อืม
Facebook
อืมอ่าผมถามอย่าโกรธกันนะถามตรงๆน้องเบลเนี่ยเป็นกระเทยอ่ะมันจำเป็นไหมที่กระเทยจะต้องไปมั่วกับผู้ชายคนนั้นคนนี้
อือฮึ อุ้ยไม่จำเป็นนะคะเพราะว่า
อ่ะเออ
ถ้าเกิดอันนี้ไม่ได้ว่าพวกกระเทยแม่ๆนะ
อ่าอ่าเข้าใจฮะ
คือถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือ เราเบลไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงแต่คือตัวหนูเองอะถ้าให้หนูเสียเงินให้ผู้ชายอะหนูไม่ยอมเสียหนูต้องได้เพราะว่าทุกอย่างที่หนูทำมาหนูเจ็บหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทำหน้าทำนมแปลงเพศทุกสิ่งทุกอย่างอะหนูแลกมาด้วยความเจ็บปวดเพราะฉะนั้นจะมากินฟรีเหรอหนูก็ไม่ยอม
อืม อืม อ่า เออ อ่าแต่แล้วหมายถึงว่า น้องเบลเนี่ยพอเป็นกระเทยเงี้ยมันมีความต้องการเรื่องพวกนี้ที่จะต้องไปหาผู้ชายไม่เสมอไปทุกคนใช่ไหม
อืมถ้าถามว่าเสมอไปไหมสมัยที่เราเป็นกระเทยเด็กอะไรเงี้ยเราก็จะมีความคันความแต้ไปจิกผู้ชายตามโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้โรงเรียนมัธยมนั้นมัธยมนี้ไปแลกพินเขาไปขอพินเขาสมัยแบล็คเบอร์รี่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่า ครับครับ
ก็จะมีประมาณนั้นความคันมันก็จะมีช่วงแบบเราเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยแต่พอเราเริ่มเข้าสู่วัยกลางคนแล้วมันก็
อืม
ไม่มีแล้วอะ
วุฒิภาวะพอมันเตอขึ้นเนี่ยมันก็
ใช่ใช่พอเราโตขึ้น
ไม่ใช่กระเทยที่โอ้โหจะต้องแบบโอ้โหไปเห็นผู้ชายแล้วจะเกิดอารมณ์ตลอ่ดเวลาถูกไหมฮะ
ใช ใช่ค่ะใช่
นั่นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นมุมที่ดีอ่ะพอเข้าสู่การโดนจับเลยเอ้าปึ้งเดี๋ยวจะไปเคลียร์เรื่องข้างในคุกพอน้องเบลเนี่ยโอ้โหทะลุทะลวงถูกไหมฮะอ่ะ
อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ
พอโดนจับคดีเป็น
ฉ้อโกง
ฉ้อโกงศาลตัดสินเท่าไหร่
ศาลตัดสิน หนู
ประมาณก็ได้
สองปี
ประมาณ2 ปีอ่ะ
อ่าสองปี
ศาลตัดสิน2 ปีและส่งตัวไปที่เรือนจำบางบอนพิเศษธนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เข้าไปแดนชายเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตอนเข้าไปขอโทษนะฮะ
ค่ะ
ผ่าหรือยังหรือมีงู
ตอนนั้นทำหน้าอกอย่างเดียวมีงู
อ่ะเข้าไปเลย
เข้าไปเลย
เป็นยังไงฮะก้าวแรกที่เดินเข้าไปในฝูงชายฉกรรจ์อันหล่อเหลาในเรือนจำ
อืมลงไปจากรถสารใช่ไหมคะไปถึงก็จะมีสายกลางเลย
อืม อ่า
ก็คนที่ออกศาลเขาก็จะไปแก้ผ้าแหกตูดลุกนั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตัวเบลเองอะโชคดีวันนั้นเจอเจ้าหน้าที่ใจดีเขาก็เลยให้ไปแก้ผ้าแยก
อ่า อ่า อืม
ค่ะก็คือค้นตัวแหกตูดอะไรเหมือนผู้ชายแหละแต่อยู่ห้องแยก
อ่า อ่า
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาส่งตัวอยู่ที่ไหนอ่ะ
หลังจากนั้นตอนนั้นน่ะส่งตัวไปที่แดนห้าตอนนั้นแดนห้าเป็นแดนแรกรับ
อ่า
ใช่ส่งตัวไปแดนห้าปุ๊บเราตอนนี้เราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะทำรท101ทะเบียนประวัติผู้ต้องขังอะค่ะ
อืมอืม
ก่อนทำก็คือโดนโกนกระบาลเลย
โดนโกนคือตอนถูกจับเข้าไปผมยาวแบบนี้
ใช่ ใช่ผมยาวแบบนี้
ฉันก็เลยผู้หญิงนะแต่งหน้าไหม
ใช่แต่งหน้าด้วย
ปุ๊บไปถึงเจ้าที่ทำไง
คือเจ้าหน้าที่ไม่ได้เป็นคนโกนผู้ต้องขังด้วยกัน
อ๋อ
ที่เป็นคนทำทะเบียนประวัติผู้ต้องขังเนี่ยค่ะเป็นคนโกน
คือโกนหัวเราเลย
ใช่โกนหัวเราเลย
โกน โอ้โหตอนนั้นนะรู้สึกยังไง
ก็ทำใจ ทำใจแล้ว
เพราะว่าผมเคยคุยกับสาวประเภทสองหลายคนเนี่ยคือเรื่องนี้เรื่องความสวยงามเขาเลยนะแต่ว่าถ้าเข้าเรือนจำชายเนี่ยคือต้องตามกฎในยุคนั้นอ่ะพอทำใจแล้วเป็นไงพอโกนเสร็จ
อือฮึ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ในยุคนั้น โกนเสร็จก็เหมือนผู้ชายทั่วไปมีนมอ่ะ
เออ
เออเหมือนผู้ชายทั่วไปแบบมีนมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปยืนถ่ายรูปทำประวัติเสร็จนู่นนั่นนี่ยังไม่ทันทำอะไรเลยก็มีคนแบบเอาข้าวเอาของดีๆมาให้กินอะไรอย่างเงี้ยบอกมีคนฝากอันนี้มาให้นะมีคนเอานี้มาให้นะมีคนเอาชุดมาให้มีคนเอาผ้าเช็ดหน้ามาให้นู่นนี่แบบหลายสิ่งหลายอย่างมาก
มีคนนะเข้ามาเสิร์ฟเราเลย
ใช่มีคนเข้ามาเสิร์ฟเลยซึ่งเราไม่รู้ว่าใครสั่งมา
อ่า
ให้มาเสิร์ฟเรา
มาหลายเจ้าเลย
ใช่มาหลายเจ้าเลยเราก็แบบ
แล้วมันไม่บอกชื่อเจ้ามันด้วยนะเป็นใคร
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกค่ะใช่
เราก็เลยเลือกไม่ถูกเลยเอาแต่ขนมไว้ก่อน
เราก็ ใช่เราก็เอาแต่ของกินเอาไว้ก่อนแล้วก็ไปนั่งกินแกงหลวงมันจะใส่ถาดหลุมมาเหมือนตอนเราเรียนประถมโรงเรียนวัดอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วก็ไปนั่งกินกินมันก็กินไม่ได้หรอกค่ะแล้วก็ขึ้นห้องกระเทย
อ่า อ่าคืออ๋อไม่ได้ขึ้นไปขังห้องรวม
ไม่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 ใช่มีห้องกระเทย
เขาจะมีห้องกระเทย ห้องกระเทยอยู่ประมาณกี่คน
ประมาณถ้าตอนนั้นนะถ้าเบลจำไม่ผิดประมาณ30คน
ประมาณ30คนพิเศษธนเนี่ยแดน5มีห้องกระเทย30คน
ใช่ ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะปัจจุบันกับตอนนั้นตอนไหนสวยกว่ากัน
อืมถ้าถามหนูย้อนกลับไปตอนนั้นก็มีคนสวยนะคะตอนนั้นก็มีคนสวยแต่ว่าตอนเนี้ยไม่รู้ว่ามีสวยหรือไม่สวย
อืม ไม่ใช่หมายถึงตัวน้องเบลฮะ
อ๋อมัน
ปัจจุบันที่เป็นอย่างเงี้ยกับตอนนั้นน่ะอันไหนสวยกว่ากัน
อ๋อเหมือนกันเลย
อ๋อก็จะให้คนเห็นภาพว่าในยุคนั้นที่น้องเบลเข้าไปเนี่ยก็คือสภาพแบบนี้ฮะท่านผู้ชมสภาพแบบนี้
ใช่เหมือนกัน ค่ะ สภาพนี้
พอขึ้นไป30คนเนี่ยกระเทยมีอันนี้กันไหมเฮ้ย
มี
น้องใหม่
มีมีน้องใหม่คือเราขึ้นไปถึงอ่ะเราจะไม่ได้นอนที่ดีๆนะเราก็ได้ไปนอนแบบเหมือนตรงที่เขาแบบสลับฟันปลาวางขากันไขว้ไขว้ไขว้กันแล้วก็ไปนอนสายกลางก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ เออ
ใช่ไปนอนแบบที่ลำบากก่อนแล้วพอเราเริ่มสนิทกับกระเทยอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นตัวแม่เห็นคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็คุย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 อ๋อมึงเป็นลูกสาวอีนั่นเป็นลูกสาวอีนี่ทำไมไม่บอกกูละอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อ่ะ อันนี้ผมถามนอกประเด็นนิดนึงนะมันมีภาษานี่ไหมภาษากระเทยอ่ะไอซูซาซีซะมันมีคนเอามาเล่นอยู่
ภาษาลู อ๋อมี มีภาษาลูมี
คืออันนี้ตั้งกันขึ้นมาเองเหรอ
คือหนูไม่รู้ว่าตั้งแต่สมัยแบบเรียนมัธยมพอมาเรียนปวชก็คือพูดกับกระเทยมาภาษาลูตลอด
อ๋อคืออันนี้คือแต่ข้างนอกแล้ว
ใช่ตั้งแต่ข้างนอกแล้ว
ขอตัวอย่างนิดนึงสมมติด่าผมว่าผมเป็นคนขี้เหร่
ลีคู่เซลู
ลีคูเซลู
เออลีคู่เซลู
จำเอาไว้นะท่านผู้ชมถ้าจะไปว่าคนอื่นว่าเขาขี้เหร่ก็
ลี่คู่เซลู
ลี อ๋อพวกนี้คือภาษาลูถูกไหมฮะ
ใช่ภาษาลูค่ะ
แล้วก็มันก็คือกระเทยทุกคนเนี่ยเขาใช้กันอยู่แล้วแล้วก็เข้าไปใช้
ใช่เดี๋ยวนี้ชะนีก็พูดได้
เอาเข้าไปใช้ในเรือนจำ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือความรู้ใหม่โอเคแล้วขณะที่อยู่30คนเนี่ยพอเริ่มอยู่เป็นถูกไหมมีคนมาจีบเป็นแฟนเป็นอะไรมีไหม
อือหือ ใช่ มีพ่อบ้านแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อเออพ่อบ้านคนนึงก็คือแบบว่ามาชุดเราไปอยู่ด้วยเลย
อ่าพ่อบ้านคนหนึ่ง อืม
ก็คือลงจากขังมาก็คือแบบมาล็อกตัวไปอยู่กับเขาเลยอ่ะ
โอ้แสดงว่าเขาก็ไม่ธรรมดาที่อย่างนั้น
ใช่เขาเป็นขาใหญ่แดนห้าอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
อ่า
ทำใจอ่ะไปอยู่กับเขาปุ๊บพอไปอยู่กับ
เขาหล่อไหม
ไม่ค่ะ
เอาไม่หล่อนะโอเค
ใช่ก็เลยแบบไปอยู่กับเขาเราก็เหมือนโดนขังอีกชั้นหนึ่งทั้งนั้นที่เราอยู่ในเรือนจำแล้วนะแต่คือพอเราไปอยู่กับเขาอะ เขาเหมือนมีหน้าที่บางอย่างในการคุมอภิสิทธิ์อย่างหนึ่งในแดนห้าอะไรเงี้ยเราก็เหมือนโดนขังเดินไปไหนไม่ได้คุยกับใครไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากอยู่กับเขาแล้วพอดีว่าหนูอะตัดสินเข้ามามันตกล็อกจำแนกพอดี
อืม อ่า
ตกล็อกจำแนกพอดีปุ๊บ หนูก็เลยเข้าไปโค้งกับเจ้าหน้าที่ในห้องจำแนกเลยว่าเหมือนนะเขาไปคุยกับเจ้าหน้าที่บางคนว่า
อ่า
จะให้หนูอยู่กับเขาที่แดนห้า
อืม
แล้วหนูว่ารู้ตัวละหนูก็เลยเข้าไปในห้องจำแนกแล้วก็ไปโค้งในห้องจำแนกเลยบอกว่าหนูไม่ขออยู่แดนนี้ค่ะหนูขอไปแดนหกตามคดีที่หนูมา
อืม อ่าแล้วได้ไปไหมฮะ
ทีแรกอ่ะก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งบอกว่าจะไปทำไมมันลำบากก็อยู่ที่นี่ด้วยกันสิเดี๋ยวสอนเล่นโขนลำไทยอยู่นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยหนูบอกไม่เอาค่ะหนูขอไปอยู่แดนที่หนูมาตามคดีดีกว่า
อืม อืมเพราะว่าหนึ่งการที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเรารู้สึกอึดอัด
อึดอัดเหมือนเราติดคุกอยู่สองรอบอะเหมือนแบบว่าเราอยู่ในเรือนจำแล้วเราต้องโดนเขาขังเราไว้กับเขาทั้งวันอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อึดอัดมาก อืม อ่ะแล้วได้ย้ายไปแดนหกไหม
ได้ค่ะ
อ่ะพอย้ายไปแดนหกตาเนี้ยมันก็มีเขาเรียกว่ารอบอยู่แล้วถูกไหม
ใช่
รู้แล้วรู้เหลี่ยมแล้ว
ใช
พอ่เดินเข้าไปแดนหกนางฟ้าอย่างนี้เดินเข้าไปแดนหกเป็นไงฮะ
ก็คนมาเต็มเลยพี่เต็มแบบ หูไม่รู้มาจากไหนกันอะมายืนดูอะเพราะว่าเขาก็ต้องให้เราแก้ผ้าอีกรอบนึงค้นตัวอะไรเงี้ยคนก็จะมาดูแบบในดูตูดเราดูก้นเราเงี้ยเนี่ยผู้ชายเรียกดูงานดิงานเนียนเปล่าได้เปล่าอะไรเงี้ยเออ
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า ก็มาลุมดูเราอีกผู้ชาย
ใช่หนูก็อับอายอีกเพราะแก้ผ้ากลางสนามฟุตบอลน่ะ ที่แดนหกอะ
เออผมนึกภาพออก
<laughs> ใช่
เสร็จแล้วผู้ชาย ท่านผู้ชมนึกภาพว่าอยู่กลางสนามฟุตบอลเนี่ยแล้วผู้ชายก็ล้อมไปเลยเป็น 150-600 คนเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ
ทุกคนก็จะแย่งกันอย่างนี้อ่ะเสร็จแล้วแดนหกมีกระเทยกี่คน
ใช่ แดนหกก็มีกระเทยตอนนั้นมีสองห้องห้อง2/1กับ2/3แยกกัน
อืม
เออห้อง2/1ก็จะเป็นเซตแบบว่าบรรดาแม่แม่
อืม
ห้อง2/3ก็จะเป็นพวกกระเทยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยฤทธิ์ไม่ค่อยเยอะตอนนั้นน่ะแยกกันอยู่แยกกัน2/1กับ2/3รวมกันแล้วก็น่าจะประมาณ30เหมือนกัน
อืม อ่า อ่ะพอเข้าไปเนี่ยมีแม่บ้านมารับเราเป็นลูกบ้านไหม
คือเข้าไปถึงอ่ะตอนนั้นอ่ะเบลพูดตรงๆเลยว่า มีกระเทยคนนึงอ่ะหมั่นหลีหม่งหนู
มันหลีมงหนูแปลว่า
หมั่นหลีหม่งก็คือแบบว่าเหมือนจะรอฟาดหนูรอตีหนูอยู่ใช
หมันไส่
ห้มั่นไส้เรากระเทยเขาจะเรียกว่าหมั่นหลีหม่งเออนี่แหละศัพท์ใหม่นะคะ
อ่า เออ <laughs> เออเอาต่อ
ปุ๊บ หนูก็รอกำลังเข้าแถวอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยนับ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 ว่าคนมาจากแดนหกกี่คนนางก็เดินมาดูเลยค่ะเดินมาแบบว่าเหมือนจะรอเก็บโจทย์เราอะไรเงี้ยซึ่งหนูว่าไม่กลัวอยู่แล้วก็พร้อมฟาดเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่ารุ่นพี่หนูที่เป็นแม่เล้าหนูอ่ะกระเทยเขาจะเรียกแม่เล้ารุ่นพี่
เออ อ่าอ่า อ่า อ่า
เขาฝากผัวเขาไว้แล้วผัวเขาเป็นเสมียนแดนอยู่ตอนนั้นผัวหนูยังไม่เป็น
อ๋อ อ่า
เขาฝากผัวเขาไว้เขาไม่เยี่ยมผัวเขาก็เลยฝากหนูว่าให้หนูอะไปอยู่ห้อง2/3ไม่ต้องเข้าไป2/1
อืมเสร็จแล้วก็คือเรื่องก็ไม่โดนไม่มีทะเลาะกัน
ใช่ก็เลยไม่มีทะเลาะกันหนูก็เลยไปอยู่ห้อง2/3
ไปอยู่ห้อง2/3 อ่ะตอนนี้มันก็จะเป็นแก๊งกระเทยประมาณสักกี่คนได้นะแดนหก
ใช่ค่ะ ประมาณ30ไม่เกินนี้
30 นี่คืออยู่บ้านเดียวกันไหม
ไม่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 เขาจะมีตัวแม่อยู่คนหนึ่งที่แบบว่าเดินสายเข้าออกเข้าออกเข้าออกเป็นว่าเล่นเลยเขาก็จะมี
ถือว่าขาใหญ่ไหมเนี่ย ในวงการกระเทยของในแก๊งกระเทยเขาเนี่ย
ถือว่า ก็กระเทยเขาเรียกแม่กันอะเออกระเทยเขาเรียกแม่กันเขาก็จะแบบอวยยศเต็งว่าโอ๊ยฉัน
ถ้าแม่ก็คือต้องจัดแล้ว
นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อคือเขาจะ present กันแบบนี้
ใช่เขาจะ present ตัวเองซึ่งแบบว่ากระเทยรุ่นเก่าๆที่เขาอยู่ๆกันมาเขาจะบอกว่า โอ๊ยแต่ก่อนเข้ามาไม่มีอะไรเลยกูเห็นเพิ่งผ่านมมานี่มาตัดไหมในคุกด้วยมั้งเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออกระเทยเขาก็เมากันอะไรเงี้ยเราก็ฟัง
อ๋อ คือเก่ารอบเก่ารอบ
ใช่เก่ารอบอะไรเงี้ยกระเทยเขาก็เลยเออเรียกแม่เขาก็จะมีบ้านของเขา
อ่า อ่าแล้วตอนเนี้ยน้องเบลเนี่ย ได้แฟนหรือยัง
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ่ะมีคนมาแย่งจีบเยอะไหม
ก็เยอะนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบเยอะเวอร์เพราะว่าเราอะเห็นจากแดนห้ามาแล้ว เราพอรู้มาแล้วว่าการที่เราจะเลือกผู้ชายไปอยู่ด้วยไปอยู่กับเขาด้วยสักคนหนึ่งเนี่ยเราควรจะเลือกคนที่ดีที่สุด
อืม
ใช่ หนูก็ดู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 ทุกคนจนมาแบบว่า ผัวของแม่เล้าหนูที่เป็นเสมียนแดนเนี่ยเขาก็จะใกล้จะปล่อยแล้วเขาก็เลยเอาผัวหนูเนี่ยมาช่วยงานเป็นเสมียนแดนผัวหนูก็เลยได้เป็นเสมียนแดนคนต่อไปหนูก็เลยมาอยู่กับพี่เขา
อืม อ่า อ่ะคือหมายความว่าถ้าพูดแบบนี้แสดงว่ามีหลายคนกำลังมาแย่งจีบ5-6 คนได้แหละผมมั่นใจในคุกผมอยู่คุก่ชายมาผมเห็นเสร็จแล้วเนี่ยน้องเบลก็เลยเลือกคนคนนี้
ใช่หลายคนใช่ค่ะ ใช อือหือ
อ่ะตลอดระยะเวลาเดี๋ยวจะจบ EP 1ตรงนี้แหละตลอดระยะเวลาที่อยู่กับเขาคนนี้
อืม
มีความสุขไหม
มีความสุขมาก
เพราะหนึ่ง
เพราะหนึ่งก็คือเป็นคนที่เราเลือก
อืม
แล้วเขาก็ดีกับเราทุกอย่าง
เขาไม่ได้บีบบังคับเรา
ไม่บีบบังคับไม่อะไรเลยทุกอย่างคือดีหมด
อ่ะ น้องเบลก็หมายความว่าน้องเบลก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนเพียงหนึ่งคน
ใช่ค่ะหนึ่งคน
อ่ะหนึ่งคนนะงั้นท่านผู้ชมผมขอจบง่ายๆเลย EP นี้เดี๋ยว
อือหือ
EP 2เนี่ยผมจะขุดลึกเลยในเรือนจำนะครับเดี๋ยวฝากติดตาม
ค่ะ
EP 2ด้วยฮะ
มันหยด EP 2ค่ะ